ยำแซ่บกุ้งค่ะ มาเด้อค่ะ มา เสร็จแล้วเรียบร้อย ยำแซ่บค่ะ ยำแซ่บ กินเทื่อส่วงไข้พ่อแม่พี่น้อง มิสบายค่ะ แต่ยังไม่ได้ตรวจโควิดเลยค่ะ เผ็ดเด็ดสะใจขนาดค่ะ เบิ่งเอาก็แล้วกัน สีสัน คักขนาดค่ะ มาค่ะ มา
เสร็จแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มา มาแซ่บมานัวนำกัน หอยอวบๆ ใหญ่ๆ หอยหวานๆ ค่ะ หอยนิวซีแลนด์ ต้องบอกว่าหอยนิวซีแลนด์นี่แซ่บหลายๆ ค่ะพ่อแม่พี่น้อง หวานแซ่บหลายๆ เสียงละดังเลยเด้อค่ะเด้อ ลูกชายน้อยกับหมู่มาเยี่ยมหมู่เพิ่นค่ะ <laughs> คูณสองพ่อแม่พี่น้อง อันหอยนิวซีแลนด์นี่ต้องบอกว่าแซ่บคักหลายพ่อแม่พี่น้อง เวลากินหอยนิวซีแลนด์เทื่อใดนึกถึงเมืองไทยค่ะ เพราะว่าอยู่เมืองไทยกินหอยนิวซีแลนด์นี่แหละค่ะ มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็กินหอยนิวซีแลนด์คือกันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักหลายๆ หวานหวานพ่อแม่พี่น้อง เนื้อนุ่มขนาด หอยอวบๆ ใหญ่ๆ ค่ะ อุ้ย คักหลายๆ ความแซ่บนี่ต้องยกคือหอยนิวซีแลนด์เลยค่ะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นี่คักหลายๆ มาค่ะ มาตำถั่วหอยแมลงภู่กุ้งสดพ่อแม่พี่น้อง เมนูลืมตายพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าลืมตายเพราะว่ามันมีกุ้งสดนำนะคะ แซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ มาค่ะมา แซ่บคักหลายๆ ค่ะ มีแต่เว้า มีแต่เว้าดินพ่อแม่พี่น้อง แซ่บอีหลี คันคนมักกินตำๆ ยำๆ เนาะ โอ้ย แม่นเลยค่ะ แม่นเลย มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะ
มา มา ก้อยจุ้ง ก้อยจุ้ง ได้จุ้งมาจากร้านเวียดนาม รสชาติคือบ้านเฮาเลย อันเดียวกันเลย มา มา มาแซ่บมานัวนำกัน โอ้ย กล้องไม่ดี วืบๆ วาบๆ อยู่ ยำกุ้ง ยำกุ้ง ก้อยจุ้ง ก้อยจุ้ง กุ้งจ่อย ก้อยจุ้ง มา มา แกงฟ้าวกินฟ้าวเอ็ด พริกแกงหมด มีเท่านี้ล่ะ สีมันก็เลยไม่ค่อยแดงนะ โอ้ย เยอะกินมาหลายมื้อละ เยอะกินตีนไก่ยังวะ มาเด้อ มาเด้อ บาดนี้เด้อ มื้อวานก็ได้กินแซ่บแล้วได้กินก้อยจุ้งยังวะ โอ้ย คักขนาด แซ่บคัก มื้อนี้ได้กินน้ำยาตีนไก่อีก โอ้ย ต้มตีนไก่ มา มา
เอากับเขาสักหน่อย เขากำลังดังอะนะ ตำกระชายสดกับหน่อไม้ฝรั่ง ต้านโควิด ต้านโควิด ตำกระชายสด มา มา แซ่บคือกัน แซ่บคือกัน กินกับข้าวปุ้น เผ็ดฮ้อนแสบทรวง เผ็ดร้อนแสบทรวง ไหนจะเผ็ดพริก ไหนจะเผ็ดกระชาย แต่ว่าแซ่บหลาย มาเด้อ กินของแปลกนำกัน กินยานำกัน มา กินกับข้าวปุ้น มา มา กินให้มันโล่งๆ ไง มา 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 เสร็จแล้วเรียบร้อย ตำหมึก ตำหมึก โอ้ย คักหลาย คักหลาย ตำหมึกใส่ถั่วฝักยาว แซ่บนัว แซ่บนัว มาเด้อ มาเด้อ บาดนี้ ดูไม่น่ากินแต่แซ่บหลาย อันนี้นะ กรุบๆ มา มา แซ่บเด็ดเผ็ดสะใจคือเก่าค่ะ มา มาค่ะ ตำหมึกสายค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตำหมึกสาย แซ่บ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  เก่าๆ เดิมๆ แต่ที่เพิ่มเติมคู่มื้อคู่เทื่อคือความแซ่บนี่แหละค่ะ <laughs> แซ่บหลาย แซ่บหลาย มา มา
ปั่นจักรยานยังกาสล็อต
มาเด้อ มากินอันยำหอยแครงนำกันบาดนี้ เสิร์ฟอันสะตอพร้อม